ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ ยายเวทเพิ่นเอาแม่ลูกลูกตัวเมียมาเปิดราคาครับเพิ่นนำเขามาใหม่ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายพี่น้อง เอ่อได้เรียกซื้อเรียกเบิ่งเอาครับผู้ใดมักก็จังโทรมาหาเพิ่นเด้อครับ อ่าลูกสาวนี่เป็นลูกของ เจมส์บอน ศูนย์ศูนย์เจ็ดที่เคศูนย์ศูนย์เจ็ดครับนี่ครับเนื้อหนังหน้าหนาย่นย่นสีแดงเจียงเครื่องหมดแล้วครับนี่ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ เปิดไว้หลายปานใดเนี่ยเวียด
แปดหมื่นเจ็ดครับ
เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้บ่
ต่อรองราคาได้ครับ
ต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้องเอาเบอร์โทรเนี่ยเวียดเนี่ย
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรเนี่ยเวียดเด้อครับ เปิดไว้เจ็ดสิบ
แปดสิบเจ็ด
เปิดไว้แปดสิบเจ็ดเนาะ
ครับแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด ก็ผิดครับพี่น้องว่าผิด แปดสิบเจ็ด ต่อรองได้
ครับ
พิกัดนาคอกะอยู่บ้านโนนสูงเด้อครับพี่น้องตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ มาส้มตัวจริงกับเพิ่นต่อรองกับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดแม่ครับ เอ่อ แม่นี่ ท้ายสูงไรได้เนี่ยเวียดแม่นี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกตำหนิมีบ่
รับประกันตำหนิเบิดครับขาทกขาถอนขาสุดขาจมหางดอกครับ
รับประกันตำหนิเบิดเด้อครับพี่น้อง
ครับรับประกันตำหนิเบิดครับ
นมติงกับบ่มีดอกเนาะ
ฮะ
นมติง
น้องจริงน้องเจิงรับประกันเบิดครับ
รับประกันบ่มีเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ่งแม่ครับแข้งขาใหญ่ๆครับออกสีแดงกับเปลือกจักหน่อย แต่ว่าใจลูกแดงดีอยู่ครับนี่ครับลูกผลงานลูกการใจลูกนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ ได้ลูกมาแล้วตัวใหญ่เบียด
เห็นรูตัวหนึ่งครับ
ลูกตัวหนึ่ง
แยกครับ
ตัวที่สอง
สองความผสม
ตัวที่สองรอบผสม
ครับ
ตัวที่สองรอบผสมครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวเอาใบ ลูกให้เบิ่งก่อนครับพี่น้องใบลูก ลูกมีใบมีหลอดนี่ครับ เจมส์บอลที่เคศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ เกิดวันที่ สามถึงเจ็ดมิถุนา อายุประมาณสองเดือน สองเดือนกว่าครับ เดี๋ยวสองเดือน ลูกสาวสองเดือน ประมาณนี้ครับนี่ครับเบิ่งครับลูกสาว แดงดีครับหนังหนาจนๆเลยเอาจุงแม่ย่างจักรอบแน่ไงเวทให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแม่
แม่มันครับ
ทายงทายาง เบิ่งทายงทายางครับ ยางงามบ่
ยกดีครับ
อ่ะจูงยางอ้อมไป ให้มันยางไปเห็นทางหัวหน้าไงเวทจูงกลับมาให้พี่น้องคนเบิ่งทายางเขาก่อน เบิ่งครับทายงทายางครับ ขาทุกขาถอนสวงสุดหางดอก นุ่มจริงเพิ่นรับประกันให้อยู่เด้อครับ นี่ครับหางยาวๆเลยผู้หางใหญ่ๆงามๆลำโตเนื้อหนังดีครับแม่นี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในกันเลย
ลากบัวดินนะครับ
เบิ่งครับทายงทายืน อ่ะจูงมาจูงมาเนี่ยเวทจูงมาจูงยางมามันบ่มา
มาลงมามา
คนไทยยางบ่ได้ครับเลยเพิ่นจูงยางเอา มีแต่คนพิการครับผู้หนึ่งพิการมือผู้หนึ่งพิการขา นี่ครับ
ครับ
ชีสะดืองามอยู่ครับพี่น้องบ่ย่อน
หูครับสิสิดื้อหูงามเบิดครับแต่หูลูกจับหูไหนลูกหูเลย
บ่ย่อนเกินไปครับชีสะดือ
หัวหูครับหัวเชื่อง
รูปใดใบใดเนาะยายเวทเนาะ
ลูกใดใบใดจกใดเบิดครับ
ขาใหญ่ๆเลยครับใจลูกนี่สุดยอดเลย จูงแม่มาทางบีให้ลูกมาอยู่ทางบีเดี๋ยวเอาลูกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเขาก่อน
ไหนลูกมันไหนแม่มันลูก
ตีมันมาเฮาจิกดีตีแม่มันหน่อยมา แม่นมาจากยางมันหูจนมาจากยางครับพี่น้องเบิ่งครับ
ลูกมันทั้งปุ่น
เดียมตัวงามเนาะนี่เนาะสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยวะ
เนี่ยมันผ่าน
ลึกๆเลยทั้งลึกทั้งยาวครับเนื้อหนังก็ถือว่าใส่ได้ครับบ่ได้หนาเกินบ่ได้หนาคักแต่ว่านี่ครับเบิ่งลูกครับบัดนี้เบิ่งลูกครับลูกนี้เนื้อหนังย่นเบิดโตเลยครับสีแดงครับ แดงเจียงคืนหมดแล้วครับลูกก็ได้ ลำตัวก็ยาวเนื้อหนังก็ย่น อนาคตดีครับ แม่สาวน้อยแม่นี่ เสียดสะดือก็งามครับนี่ครับลูกมีตำหนิบ่เนี่ยเวียด
บ่มีครับบ่มีครับ
ลูกบ่มีตำหนิเนาะ ลูกบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง แปดสิบเจ็ด เปิดไว้แปดสิบเจ็ดต่อรองได้เนาะ
แปดสิบเจ็ดต่อรองเลยครับ ถือใจส่งฟรีร้อยโลครับ
ถือใจส่งฟรีร้อยโลพร้อมครับพี่น้องเบิ่งครับ ลูกย่นๆเลยครับนี่ครับอนาคตดีครับลูกสาว เจมส์บอลที่เคศูนย์ศูนย์เจ็ดครับนี่เบิ่งครับ โทรมาต่อรองราคากับเพิ่นเอาครับ แข้งขาดีงามเบิดครับลูกกับบ่มีตำหนิ นะครับ เนี่ยหนังดีครับสองเดือน กว่า เบิ่งแม่ครับบัด แม่กะ เป็นยังสดๆอยู่เนาะแม่เนาะ แม่ลูกแรก ลูกสองรอบผสม ลูกมันไปนั่นเลยข้างลูกมันออกบนทาง เอาเบอร์โทรอีกรอบในเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่ เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรใหญ่เวทเด้อครับพิกัดนาคอกกะ อยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่าไผอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เขามาส้มตัวจริงก่อนก็ได้เนาะใหญ่เวทเนาะ
ครับ
คันมักก็เขามาส้มตัวจริงก่อนก็ได้
มามาต่อรองกันหน่อยครับ
ก็มาต่อรองกับใหญ่เวทเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้องนี่
เออ
มึงครับเงาหางเพศดำ
เออ
มึงครับมันห้นหาลูกแล้วลูกมันเลียนออกไปข้างนอกว่าหั่นนี่ ห้นหาลูก มึงครับเบิ่งทางยงทางยางครับพอดีมันยางให้เบิ่ง
ครับยางนะครับยางรุ่นนะครับรุ่นหาลูกแล้วครับ
พอดียางให้เบิ่งครับนี่ครับยางวน
ในลูกมันมาได้เถอะ
แข้งขากีบเรียบก็งามดีครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาครับถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้
ในลูกมันมาในลูกมันมา
ต่อรองกับเพิ่นได้ครับรถส่งเพิ่นมีอยู่ครับคุณครับ
น้ำหนูว่าอยู่น้ำเจ้าอันนะลูกมันน่ะ
รถส่งมีสองคันครับเลือกเอาเลยจะเอาคันใดไปส่ง
มากันได้เลยครับครับส่งครับ
ต่อรอง ส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับส่งฟรีเลยลูก
ส่งฟรีร้อยโล พร้อมครับพี่น้องเบิ่งครับ
แกงมาเพื่อนละ
ถือใจกับฮอดเฮียนคือเก่า ปกติก็ถือใจกับฮอดเฮียนคือเก่าบ่ว่าแต่ร้อยโลแม่นว่า
บ่อร่อยลูก
มันห้นล่ะ นี่เวียดว่ากันถือใจก็ ส่งฮอดเฮียนพุ่นละครับพี่น้อง
แมนกักโลกครับ
บ่บ่หาตะลอยโล ไกลร้อยโลก็ถือใจกันว่าคุยกันตกลงกันก็เอาฮอดเฮียนคือเก่าเนาะยายเวียดเนาะ
เก้าครับ
นะครับลูกมาแล้วครับ มันแล่นหนีครับลูกของหันนี่ลูกมัน ห้นหาลูกลูกมันแล่นออกไปหน้าบ้าน จุงอีกจังน้อยเบิ่งลูกบ้านนี่ รับประกันตำนี้เด้อครับโคมนี่เพิ่นรับประกันตำนี้แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องต่อรองได้ โทรมาหายายเวทได้เลยครับเอาเบอร์โทรอีกรอบยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทเด้อครับ
ครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ตัวจริงเสียงจริง ตะกี้แขวบ่มีอย่างนี้ก็แขน
เขียนผมนี่
แขนบาดข้างหนึ่ง ตัวจริงเสียงจริงเลยครับนี่ครับ งามครับงามงามพ่อเลี้ยงครับแม่ลูกคมนี่ใครมีเงินมีหยังก็มีทุนก็ซื้อไปกินหญ้าเลยครับอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เลย
แม่มันขึ้นแล้ววันนั้นผสมว่ามันลูกมันหน่อยอยู่
นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายเวียดมีตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆก็มาถ่ายพี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมคือเก่าครับ
ดูดู
แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับรถส่งเด้อครับรถส่งก็มีเพิ่นส่งเองครับ